วันนี้เราสองคนจะมาเจาะลึก Skibidi Toilet ตอนที่ 75 เปิดมาฉากแรก เราก็จะเห็นพวก Astro Toilet กำลังบุกโจมตีฐานทัพของพวก Cameraman มั้งที่อเมริกา มันกำลังสาดลำเสียงใส่โซนถนนใหญ่ และในฉากต่อมาเราจะเห็นว่ามีคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ มันได้รวมตัวกันเพื่อต่อต้าน Skibidi ตัวนั้นนะ แล้ว Skibidi ตัวนั้นมันก็ได้กางโล่ขึ้นมากัน ในฉากต่อมาเราจะเห็นพวกกองทัพคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์กำลังยกทัพหนี ในฉากต่อมานะไอยานใหญ่ของพวก Astro มันก็ได้ปล่อยโดรนออกมาเพียบเลย ไอพวกคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์พวกนั้นก็โดนกวาดจนเรียบ ในฉากนี้ผมคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆบนสะพานก็ไม่รู้ จริงไหมไดโน่
ใช่แล้ว
ในฉากต่อมาก็จะเป็นฉากในโกดังที่มีพวก Cameraman อยู่ ที่หมดความสิ้นหวังเลย POV ของเราถึงกับเข่าทรุด ใช่แล้วท่าของเขาดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วเขาก็คือ เสื้อเหลืองในภาพสปอยยังไงล่ะ ในฉากต่อมาเราจะได้เห็นพวกกองทัพ Skibidi ที่กำลังลงพื้นที่นะ เรียกได้ว่าติดอาวุธครบมือ แต่เหมือนไอ้พวกนี้จะโชคร้ายฮะ เจอพวก Astro โผล่มาแล้วก็โดนพวก Astro ยิงตายหมดเลย เรามาพูดถึงอาวุธของพวก Skibidi กลุ่มนี้กัน ก็จะมี mutant ขวาล่างที่ถือปืนกลคู่ แล้วก็จะมีStrider Skibidi ที่ติด rocket launcher มาสี่กระบอก แล้วไอ้สองตัวนี้ก็จะมีตัวที่บินที่มันเป็นเหมือนกับ Skibidi ที่น่าจะโผล่มาในฉากแรกที่ Black Speakerman โผล่มานะที่โดน Black Speakerman เก็บไปเลยอะแล้วทุกคนเห็นอะไรบนตึกนั่นไหม ใช่แล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนต้นคริสต์มาส บางทีอาจจะเป็น Miss Circle ก็ได้ ในฉากต่อมาเราจะได้เห็นว่ามันมีAstro ตัวหนึ่งนะ ได้พยายามจะบุกเข้ามาในโกดัง หลังจากที่ POV ของเราได้เห็นแบบนั้นก็ได้ถอยมาตั้งหลักแล้วก็ชาร์จปืน แล้วก็เล็งไปที่หน้าประตูทางเข้าโกดัง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่า Astro ตัวนั้นมันบุกทำลายกำแพงเข้ามา พี่ POV ของเราและเพื่อนๆน่ะ ก็ได้พากันระดมยิงใส่มัน
มันได้พุ่งเข้าใส่ตัวที่อยู่แถวๆตู้คอนเทนเนอร์
อู้เละเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเละเป็นขี้เลย
แล้วมันก็ได้บินกลับมา POV ก็เลยทำการชาร์จปืน แล้วยิงใส่มัน แต่ว่ามันดันตั้งโล่ขึ้นมา กันกระสุนได้ แล้วมันก็ได้วิ่งชาร์จเข้าใส่ Large Cameraman กับ Cameraman สองคน ในฉากต่อมาไอแอสโตนั้นก็ได้หักคอคาเมล่า เอ้ย ไม่ใช่สิ Large Cameraman ตัวนั้นขาดเลย
โหดจังเลยแอสโตตัวนี้
ใช่แล้วไดโน
เหี้ยมาก
ฉากต่อมา POV ของเราก็ได้ยิงปืนใส่มัน มันก็ได้กางโล่ แล้วจากนั้น POV ของเราก็บินหลบ แต่ว่ามันก็ฟันสวนมา แล้วทุกคนเห็นอะไรไหม บนหัวของแอสโตนะมันมีรูปตาแมว เห็นไหมไดโน
ใช่เลย มันเป็นส้นตีนหมาชัด
มันคือส้นตีนไดโนเสาร์ ในฉากต่อมาเราจะเห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่ขี่หลัง Skibidi มา และจากนั้นมันก็โดนโจมตีจนตัวมันระเบิด แล้วมันก็ได้ยิงสวนคาเมล่าที่อยู่ด้านบน แล้วจากนั้นมันก็หันจะมาฆ่า POV แต่ว่าก็มี Skibidi ตัวหนึ่งกระโดดลงมาจ้วงมัน แล้ว POV ก็ได้หยิบปืน stun มายิงมัน แล้วทุกคนเห็นแสงสีฟ้าๆนั้นไหม ใช่แล้ว มันคือสองแฝด Skibidi Camera แล้วเจ้าตัวนั้นมันก็โดนโจมตีอย่างหนัก แล้ว Skibidi ตัวเมื่อกี้ก็ได้กระโดดขึ้นมาแล้วจ้วงมันอีกที แล้ว Skibidi ตัวนั้นก็ได้พยายามเอามือไปหยิบมันออก แล้วจากนั้นมันก็ตาย แล้วก็จะได้เห็นคาเมล่ากับ Skibidi ตัวนั้นยืนอยู่ด้วยกัน และทุกคนเห็นไหม Cameraman ตัวนั้นมันสูบอยู่
อย่าหาทำกันนะ มันไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีต่อร่างกายเนาะ
ใช่แล้วไดโน่ แกพูดถูก การสูบซิการ์หรือบุหรี่มันไม่ดีต่อร่างกายนะจ๊ะ จากนั้นหลังคาก็ได้เกิดการสั่นสะเทือน และเราก็จะเลยรู้ว่า Skibidi นั้นเป็นผู้หญิง Skibidi ผู้หญิงตัวนั้นก็เลยทำมิววิ่ง แล้วก็พาทุกคนเดินตามไป แล้วจากนั้นก็มี leader แอสโตโผล่เข้ามา มันได้พังกำแพงแล้วมันก็เห็นว่ามีเพื่อนมันตาย มันก็เลยหยิบขึ้นมาดู และจากนั้นทุกคนก็พากันวิ่งหนี แล้วระหว่างที่ออกมาทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ใช่แล้วมันก็คือ เก้าอี้ มันโผล่มาเสี้ยววิ จากนั้น Mutant Skibidi Toilet ก็ได้อุ้มพี่ POV แล้วก็พาบินออกมา แล้วก็จะเห็นว่าสองคนนั้นได้สบตากันสักพัก แล้วจู่ๆก็ตกลงมาแล้วก็มีพี่ Cameraman มาช่วย แล้วก็จะได้เห็น Skibidi นั้นสูบซิการ์ แล้ว Cameraman ตัวนั้นก็กดไลค์ให้กับ Skibidi หญิงจบ